สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นซอโซนะ ตานี้ทอยเลชนะครับ ได้เริ่มก่อนนะ แต่มือแม่งโคตรกากนะ นี่แทบจะเล่นไม่ได้ครับ แต่ว่ายังดีครับ มันยังแบบพอมีท่าที่ฝืนๆไปได้นะ แล้วก็ hand trap แบบบึ้มบั่มครับ เป็นแม็กซีอุระและก็ชิดะนะ ต้องแบบรอดูใช้ดีๆนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ก็เหมือนเดิมครับตามสูตรครับ บอร์ดโล่งนะ แล้วมีพวกเทนยีครับ โดดไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้โดดละ ก็สเปซลงไป นี่ฝั่งค่าแม็กซีนะ ก็เก็บคนปลา hand trap นะ ตรงนี้ก็เรามีอูระกับชีดาจะมามี2 choice แต่ต้องเลือกดีๆนะ ตัวนี้ใช้เป็นอูระไปก่อนครับ พอปาเสร็จปุ๊บเนี่ยชีดามันครอบคลุมมากกว่านะ ไว้ใช้ตาหน้าก็ได้อย่างนี้ เพราะงั้นอูระในเกตตรงนี้แหละ อย่าไปงกมากเลย รีโซครับ ทีนี้ฝั่งข้ามไม่น่าจะมีอะไรขัดขวางเราได้แล้ว เต็มที่ก็เป็นอิมเปอร์ไหมหรืออย่างแย่สุดก็ให้มันโดนดิวิรุแต่ว่ามือกระจอกขนาดนี้ไม่น่าไปถึงดิวิรุนะ ถ้าเป็นมังกรมืดครับ ไอ้มังกรมืดนี่ก็ประหลาดนะ ใน list ใส่มาแค่2ใบนะ แม่งขึ้นทุกมือเลยนะ ตอนนี้มังกรมืดสเปรย์ครับ เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับ ทำเป็นเด็กนะ ก็เราถมหลุมไปให้มันครบ3ธาตุก่อนครับ เผื่อแบบฟุกอะไรขึ้นมาครับ เราจะขึ้นเป็นโปรตอสได้นะ แล้วก็ใช้เป็น Heavy Dragon Circle ครับ tribute มังกรมายา1ตัวครับ เติมมังกรมายา1ตัวขึ้นมือ ถ้าเกิด tribute ไอมอนที่ไม่มีเอฟเฟกครับ สามารถสเปรย์ได้ แต่ว่าตัวที่สเปรย์มาไม่มีเอฟเฟกครับ ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องใช้เอฟเฟกนะ เรา tribute เด็กทิ้งไปเลย อดีอูลานะ ก็ อยากว่าครับ เพราะถ้าเกิดเราบ้าจี้ใช้ชีดาไปเมื่อกี้เจ๊งเลยนะ แบบแพ้เลยอ่ะ ตรงนี้ยังโชคดีครับที่เราเก็บชีดาไปนะ ชีดาครับ negate ทิ้งไปเลย เนี่ยเกมโกนคนปลายให้แถบนะ แม่งถือแม่งทีอูระกันทั้ง2คนเลยนะ ยังดีครับเราเหนือกว่านะ เรามีชีดาบแต่ก็ไม่แน่ฝั่งข้าอาจจะมีชีดาบเหมือนกันก็ได้ ตรงนี้ เอาเป็นไทอาครับ มันจะถามแล้วว่าจะสเปรย์ลงบอร์ดหรือเปล่า ต้องห้ามสเปรย์ครับ เพราะถ้าเกิดสเปรย์ปุ๊บ เอฟเฟกจะโดน negate แล้วเราจะแพ้เลย ตรงนี้เป็นไทอาครับ เอาขึ้นมือ ตานี้ยังไม่ normal ครับ เดี๋ยวลงไปได้นะ summon ไปเลย แล้วก็ฝั่งข้ามครับเป็นแมกนามัสนะ ก็อาจจะเป็น deck มืดก็ได้เดี๋ยวเราอะทำโปรตอสประกาศมืดนะน่าจะไปถึงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้มังกรมืดโดนนะ แต่ว่าก็ยังพอได้ครับ เพราะไอ้คนนี้มันต้องรีมูฟมังกรมายาใช่ไหมล่ะ ดีนะเทียบเราลิงก์เด็กทิ้งเอาไว้ครับ เพราะว่าเกิดว่าใช้ Dragon Circle ครับ tribute ไอ้มังกรมืดปุ๊บเด็กที่จะแพ้เลยนะ ยังดีครับที่เราค่อยๆไปนะช้าๆ ถ้าไปตรงนี้น่าจะไปถึงโปรตอสยากแล้วอะ เราไปต่อครับ เอฟเฟกต์ไทอาเลยโกเทคครับ รีมูฟมังกรมายา1ตัว สเปซโทเค็น อันนี้เราก็ไปต่อครับ ไปของเราเรื่อยๆ ซีโคครับเป็นแกนมาสเตอร์ chain 1 search ครับ แล้วก็ chain 2เอฟเฟกต์ไทอาครับ โม่1ตัว Resolve เลย ตรงนี้เรามี2ท่าครับมีไฟกับลมใช่ไหมแล้วเราก็มาเป็นมังกรดินครับจะพอเล่นต่อได้บ้าง search ครับ search เป็นเอเมแกนนะครับเพราะเดี๋ยวเอเมแกนมี monster synchro ครับ search เป็นโปรตอสมาแล้วก็สเปรย์ประกาศมืดให้มันรู้กันไป เอเมแกนครับ search เป็นโปรตอส แล้วก็มีลูกสามครับไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นครับสเปรย์เลย แล้วก็โปรตอสครับประกาศมืด ทีรุ่นนะเขาฝั่งข้ามแบบเป็นอ๋อเป็นเซจูเลียนนะเซจูเลียนก็มาเป็นแสงกับมืดใช่ไหมแต่ว่าประกาศมืดปุ๊บเราตัดใครได้เราก็ตัดได้ครึ่งหนึ่งใช่ตัดทูเดีย ตัดเอาแต่ตัดอาร์ตี้ไม่ได้เนาะมาแค่ห้ามสเปซเฉยๆเนาะแต่ว่าลืมแม็กซี่ครับยังไงเราก็พอจะได้เปรียบอยู่บ้านแล้วมั้งตัวนี้เสร็จปุ๊บเราผ่านเลย เราดูครับอีฝ่ายเขาจะไปถึงไหนนะ ตอนนี้มือน้อยมากครับแม็กซี่ครับถือไว้ก็เท่านั้นนะปาทิ้งปาขว้างไปเลย โอ้โหเรียบร้อยเรามีชี้ดาบเขามีชี้นิ้วนะก็ แค่แถบปากันเยอะมากนะไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่างเลยนะ ที่เสียเปรียบแล้วนะเพราะว่ามือเราหมดแล้วตอนนั้นต้องจั่วทีละใบขึ้นมาสู้แล้วเรามีแค่หนึ่ง negate นะ negate แค่มอนด้วย โอ้โห Fiendsmith เดี๋ยวจะเชื่อเลยพี่ชาย หลังๆวันนี้ประกาศแสงให้จบไปเลยไหมไม่ประกาศมืดนะไม่ค่อยเจอแต่มันก็มีอ่ะมันก็อย่างว่านะประกาศมืดก็เจอแสงประกาศแสงก็เจอมืดมันก็ประมาณนี้แหละ Fiendsmith แท็กครับ เดี๋ยวเราค่อยไป negate ไอตัว sequence เหมือนเดิมนะน่าจะพอได้ ช่วงนี้ครับแบบว่าหลังๆมาเนี่ยพอ malice มันขึ้นไปอยู่ top ใช่ไหมไอ Fiendsmith กับบูอายมาตกมาอยู่แบบแถวๆพวก Platinum Diamond เยอะมากๆนะ ไปต่อครับเป็นรีเฟียมแต่ก็อย่างว่าครับไอ deck พวกนี้มันเล่นง่ายกว่านะอย่าง Fiendsmith มันก็เล่นเป็นเส้นตรงใช่ไหมบูอายมันก็มี combo ของมันอยู่แล้วครับไม่เหมือน malice นะ malice มันแบบ ไปเรื่อยเนาะมันก็อาจจะเล่นยากกว่าแหละ ออกเป็นลาไคมาครับลาไคมาตรงนี้ตอนเล่นอ่ะคิดนิดนึงนะเพราะตอนแรกตั้งใจเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าจะ negate sequence ใช่ไหมแต่ว่าลืมดูไปครับถ้าสมมติเขาโม่เป็นไอเอ็นเกเวอร์ใช่เอ็นเกเวอร์สเปรย์ขึ้นมายัดไอดีขึ้นแหละแล้วก็เอาตัวลิงก์มาเสียบปุ๊บเนี่ยเขาส่งไอตัวนี้ไปปุ๊บนี่หายจ้อยนะแล้วเราก็จะโดนแบบเป็น combo ลำบากมาเดิมครับเพราะงั้นตรงนี้ฝาข้างมือค่อนข้างน้อยครับใบหนึ่งคือไอตัวอาร์ตี้เมื่อกี้ใช่อีกใบคือใครก็ไม่รู้นะแล้วเราห้ามสเปรย์มืดอยู่น่าจะพอได้เพราะงั้นเดี๋ยวเรา negate ตรงนี้แหละให้มันจบๆไป บางทีมันต้องแบบเปลี่ยนแผนกลางทางนะ resolve เลย negate ทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยววัดดวงกัน ลงเป็นอาร์ตี้ครับแล้วก็ synchro ออกไพมัสนะก็เหมือนตัวฝั่งไพมัสกับตัวเนกาเทียใช่ไหมมันเป็นแสงใช่ส่วนตัวหุ่นยนต์นะมันจะเป็นธาตุมืดนะ อันนี้พามิล่าครับก็จะได้ search ใช่ไหมสามารถ search เอเบมาครับก็เป็นโอใช่ไหม search เสร็จปุ๊บทำลายการ์ดได้2ใบฝั่งเขาใบหนึ่งฝั่งเราใบหนึ่งแต่ว่าโปรตอสมันไม่ถูกทำลายจากเฟกการ์ดอยู่แล้วเต็มที่ก็แกนมาสเตอร์โดนทำลายก็ช่างมันครับเรา negate ไปแล้วนะหมดประโยชน์ละ search เป็นโอ๊ตครับ ระเบิดทิ้งคนละตัว แล้วก็แปะโอ๊ตเลย ตัวนี้เป็นพามิล่าครับพามิล่าก็เต็มที่ก็เป็นทูเดียแต่ทูเดียสเปรย์ไม่ได้นะ เลยครับ เป็น stand up แปะฟิล โอ้โหเหลือจะเชื่อ นี่มือเดียวกันปะเนี่ย แม่งมีแบบแม็กซีอุระชี้ดาบเหมือนมือแบบมือเราไปนะอุระชี้นิ้วชี้ดาบเนี่ยแล้วฝั่งข้ามมีชี้นิ้วแถมมันจะโห เกมกลคนในเกตนะ ตอนนี้เป็นกากอยครับแล้วก็ผ่านนะเดี๋ยวพอเข้า turn ปุ๊บกากอยมันดันขึ้นมาใช่อาจจะปรับเท่าไหร่ปรับ4แต่ก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่าเลยไอโปรตอสมันไม่ถูกไลฟ์เฟกการ์ดนะ จัวครับโอ้จัวเก่งครับเป็น EKC ครับ EKC ก็พอจะมีอนาคตอยู่บ้างครับแต่ว่าขั้นแรกครับเพื่อบังคับให้เขาเล่นครับถ้าเกิดเราประกาศมืดปุ๊บเนี่ยไอกากอยครับมันต้องดันขึ้นมาเดี๋ยวนั้นครับไม่งั้นดันไม่ได้ละเพราะงั้นเมนหนึ่งครับเรากดเทคโปรตอสเลยครับประกาศครับ ประกาศมืดนะเพราะว่าประกาศแสงไม่ได้ครับไอ EKC มันธาตุแสงนะประกาศปุ๊บ น่าจะลำบากกว่าเดิมเพราะงั้นประกาศมืดแต่จบๆไปแต่ว่ายังไงเรา normal ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะตรงนี้ลงเป็น EKC ครับ เอฟเฟกเลยทีวิวตัวเองสเปรย์1ตัวซอโซ ออกเป็นไทอานะโชคดีที่ใส่ไทอา2ตัวครับเพราะว่าจากที่เคยเล่นอ่ะส่วนตัวไม่ค่อยชอบไทอาเท่าไหร่ครับเต็มที่ก็ใส่แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอลิสนี้ใส่2มันก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่าถ้าเป็นโมเยเล่นไม่ได้ครับเพราะไม่มีมือนะเป็นลองโยนก็เล่นไม่ได้ตอนนี้ตอนที่เล่นได้ก็คือไทอา ริว1ตัวครับไม่เหลือใครนะไอ้นี่เป็นจอมเว่ครับสร้างโทเค็น1ตัว แล้วก็เอฟเฟกของ Heavy Dragon Circle ครับในช่วง main phase ก็ถ้าเกิด control monster แบบบนสนามมีมอนไม่มีเอฟเฟกก็คือโทเค็นครับ remove search เทนยี1ใบขึ้นมือ search การ์ดเทนยีครับ search เป็นเทนยี infinity ครับเดี๋ยวแปะปุ๊บแล้วเดี๋ยว search ไอเวทโม่มาอีกใบหนึ่ง search ครับเป็นเวเซล แล้วก็ใช้เลย โม่หนึ่งครับโม่มังกรทองครับแล้วก็ search เป็นผู้หญิงครับผู้หญิงจะโดดได้นะเดี๋ยวเราปูบอร์ดเยอะๆเลยลงผู้หญิง synchro ครับแล้วเรียกไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ออกมา life พอไหม life 8,000ครับเรียกมังกรใหญ่มาช่วยกันตีอ่ะปึ้งปังปังน่าจะพอได้อยู่ เอฟเฟกมังกรแสงครับรีมูฟสเปรย์เพื่อน1ตัว ออกเป็นมังกรน้ำนะได้ synchro เป็นคู่นี้88แล้วก็คู่นี้88นะอาจจะแบบเป็นเบกเสียดี2ใบสเปรย์ อ่ะเรียบร้อย ก็โห hand trap บึ้มบับนะมีทั้ง hand trap มีทั้งใบแก้นะทั้งสองฝ่ายเลยก็ถือว่าพอได้มาที่เราได้เริ่มก่อนนะเพราะฝั่งข้ามแบบ deck ค่อนข้างโหดกว่านะถ้าเขาเริ่มก่อนแล้วเขาตั้งได้เงี้ยก็อาจจะลำบากได้เหมือนกันนะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นไอเซนจูเรียนใช่ไหมมาคู่กับ Fiendsmith ครับก็ main deck ครับใบแรกเป็นไอหนึ่งดาวครับเวเลอร์ล็อกเบิร์ดแม็กซี่อูราละไอพามิล่าครับทูเดีย อาร์ตี้นะลาไคมา คนนี้คิเมล่าครับตอนเล่นเหมือนจะไม่ได้ใส่นะมันดูแบบเล่นยากๆมาถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นมาลชามี่ครับ แมกนามัสลุยเวิร์มบาดเด็กเอ็นเกเฟอร์กากอยนิบิลุ Fiendsmith แท็กครับแล้วก็เป็นฟิลนะฟิลเซนจูเรียน ชีนิ้วชีดาบ ไอโอ๊ตแล้วก็เป็นเวกอัพครับอิมเปอร์แล้วก็ฟาแรงนะเอ็กต้าก็เป็นพวก Fiendsmith แหละที่มาคู่กับพวก synchro ของเซนจูเรียนนะก็เอ็กต้าแบบเบิ่มๆนะโอ้ใส่ตัวนี้ด้วยพอตัวนี้ก็เก่งนะถ้าเกิดเล่นแบบเป็นสายของ Fiendsmith ล้วนๆอะไรอย่างนี้นะก่อนป้านี่ครับสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2ครับตานี้ก็ทอยชนะครับเริ่มก่อนนะมือแรกก็เหมือนเดิมครับเกมโกคนเนเกตนะอูราแม็กซีครับแบบวันนี้โจทย์ดีมากๆนะแล้วก็เป็นโมเยครับกับโปรตอสแล้วก็เป็นเอเมแกนครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดลงโมเยปุ๊บเนี่ยแล้ว search เป็นโปรตอสเนี่ยแบบโชว์โปรตอสสเปรย์อ่ะเขาจะรู้นะแล้วมันจะโดนคัดง่ายครับเพราะงั้นเราโชว์เป็นเอเมแกนมันจะเล่นง่ายกว่านะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็ลงโมเยครับตามสูตรครับ one card combo นะไม่ one สิ 1.5 นะโมเยคู่กับมากรมายาอะไรก็ได้ โชว์เป็นเอเมแกนครับ นี่แม็กซีนะก็เรามีโอลาครับแล้วก็ปาตรงนี้แหละไม่เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะ โอลาครับในเกมเลย เป็นไงต่อไหมไม่มีแล้ว แล้วก็ไปต่อของเราครับไหลๆนะสเปซโทเค็นแล้วก็ synchro ออกเป็นแกนมาสเตอร์ chain หนึ่ง search ครับ chain สองจั่ว รีโซฟก็ถือว่าสบายไป โคตรโจเก่งนะเนี่ยโจเป็นมังกรแสงนะแต่ว่าถ้าเกิดมังกรแสงมาตั้งแต่แรกจะดีกว่านี้และคู่นี้นี่โคตรเก่งนะถ้าเป็นแบบ two card combo ของเราใช่ไหมล่ะแต่ตรงนี้เป็นลองยัวครับเราก็ทำเป็นแบบบาลอนแล้วเราไปเรื่อยๆนั่นแหละ เป็นของลองยัวครับ ทิ้งเพื่อนสเปรย์ แล้วก็ synchro ออกเป็นบาลอนนะ แล้วก็ลองยัวครับ1,200นะ ก็จริงๆอ่ะนั่งคิดอยู่ตอนเล่นอ่ะว่าจะเอาคุ้มหรือเปล่านะเพราะเรารีมูฟมังกรแสงใช่สเปรย์ไปใครสักคนออกมาแล้วก็ลิงก์ทิ้งเอาเป็นเด็กมาตั้งไว้เงี้ยมันก็พอได้ค่ะแต่ว่ามันก็ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวตาหน้าค่อยว่ากันต่อนะแต่จริงๆอะพอเล่นไปตอนจบเกมอะเพิ่งมาคิดได้นะว่าควรจะทำแบบเมื่อตะกี้นะไม่น่าแบบรีบไปหน่อยนึงเลยแต่ไม่เป็นไรครับไปแล้วก็ไปแล้วนะ โปรตอครับประกาศมืดเหมือนเดิมนะ อ่ะเลยครับตอนนี้ก็มือค่อนข้างกากครับและไอ้แกนมาสเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเราพลาดตรงที่ว่าไม่ได้ลิงก์เด็กออกมาใช่ไหมเพราะว่าแกนมาสเตอร์เนี่ยครับมันไม่มีกระสุนในหลุมนะกระสุนคือต้องใช้บนมือครับซึ่ง ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะแต่ว่าช่างมาครับตัวนี้มือค่อนข้างกากครับลองจั่วหาใครสักคนมาเป็นกระสุนให้แกนมาสเตอร์มาในเกตครับพองานแม็กซี่ครับปาอัดไปเลย อ่ะ ก็เมนหนึ่งครับฝั่งข้ามเสิร์ฟนักรบครับก็เสิร์ฟนักรบ มันไม่ควรจะ negate เพราะฝั่งข้ามมือเต็มใช่อันนี้เราก็จะได้รู้ด้วยฝั่งข้ามเด็กอะไรนะ โอ้ Memento ครับ Memento เนี่ยหน้าตามันดูเป็นมืดทุกตัวนะแต่ว่าจากที่เคยเล่นครับส่วนใหญ่มันจะเป็นธาตุดินซะมากกว่านะเพราะงั้นประกาศมืดไปมันก็ค่อนข้างเซ็งๆนะ summon ครับเป็นดาร์กเบดนะดาร์กเบดก็ทำลาย monster Memento หนึ่งตัวใช่ก็ทำลายตัวเอง special level 3หรือต่ำกว่าได้ ตอนนี้มาใน gauge นะครับ special แกะครับแกะสั่งฟิวชั่นได้นะ โอ้ยังไม่เจอกระสุนนะ ตอนนี้แกะครับตอนแรกก็นึกแค่ว่ามันมีไอ้จระเข้ใช่ไหมจระเข้หน้าธาตุแสงครับและตัวใหม่ครับธาตุดินและเพิ่งนึกออกนะว่าตัวธาตุดินมันตี 3,000 นะเอามาแล้วตีแรกกันนี้จะจุ้งได้เหมือนกันนะเพราะงั้นตรงนี้เราก็ต้องยอมตัดใจครับเอเมแกนก็ช่างมันนะก็รีบูครับในเกตเลย รีโซครับ แต่ไงเรามีแม็กซี่อยู่นะถ้าเกิดเขาไปต่อน่าจะพอได้อันนี้สเปรย์มาครับมาก็อันนี้โชคดีที่เราจุเวลามานะถ้าเกิดม้าลงปุ๊บแล้วมาทีบิวโม่2ครับเราใช้เวลาตรงนั้นง่ายกว่า ส่วนบาลอนเก็บไว้ในเกตช็อตสำคัญดีกว่านะ อันนี้มาแล้วมาแล้วโมเยแต่ว่าโมเยมันคนเดียวมันทำอะไรไม่ได้ไงมันต้องแบบมีเพื่อนไปให้โชว์ใช่ปะล่ะ มีใครเก็บโอ้ไม่มีใครเลยหลุมโคตรกากเลย ตอนนี้เอฟเฟกมาครับจะระเบิดตัวเองนะแล้วก็จะโม่ใช่ไหมเรามีเวลาครับโยนตรงนี้แหละ อ่ะครับก็จะจบแค่นี้ถ้าเกิดลิงก์ต่อเป็นพวก Fiendsmith ก็อาจจะซวยได้เหมือนกันนะ resolve เลย น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะเวลาเล่นโปรตอสเนี่ยไอที่เอามาให้ดูครับเหมือนโปรตอสมันจะไม่ค่อยเก่งแบบประกาศไม่ค่อยโดนแต่จริงๆประกาศโดนเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราประกาศมืดเนี่ยอยากให้รู้นะครับประกาศมืดปุ๊บฝั่งข้ามเป็น malice เขาก็ออกนะก็คือถ้าเกิดประกาศแล้วไปโดน deck ที่เขาเล่นแบบเป็นธาตุมืดเป็นหลักครับเขาจะยอมแพ้ทันทีเลยนะเพราะงั้นไอตาที่เอามาให้ดูครับมันก็จะมีแต่ตาที่ประกาศแล้วมันก็จะแป๊กๆอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่แป๊กฝั่งข้ามจะยอมแพ้ใช่ปะล่ะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Memento นะแต่ Memento ของใช้ส่วนตัวมันเยอะโอ้มีนี้ด้วยนะเคียวนะแล้วมีนี่ไหมไอ้ลูกเต๋าที่กำลังจะโดนแบนหรือมันโดนไปแล้วอย่างสีมันโดนพร้อมไลเซลมานะก็ main deck เข้าไปได้เป็นล็อกเบิร์ดนะเมสครับกอบบินแม็กซี่กัตติกครับอันนี้อุระใบเดียวนะแองวิท อันนี้เป็นแกะชิปปี้ดาร์กเบดแล้วก็เคียวครับเคียวนี่ไม่แน่ใจนะว่า list นี้มันเล่นยังไงนะเพราะว่ามันจะต้องถูกทำลายด้วย การ์ดฝั่งข้ามใช่ไหมถ้าการ์ดใบนี้เซต ลงหลุมออกเซโทข้างหลังได้ ในช่วง turn ฝั่งข้ามถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากใครก็ได้นะ special ขึ้นมาแล้วก็จะห้าม special มอนมาคงมีวิธีทำลาย ของตัวมันใน turn ของเขาหรือมั้งเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นม้าครับ อาคิฮิรอนมีไคจูแต่ไคจูนี่ไม่เห็นนานมากๆนะแล้วก็ตัวหัวหน้าครับตัวใหญ่นะเซอร์นรบ Lightning Storm ฟิลด้วยครับฟิลใบเดียวก็พอนะเพราะตัวใหม่ search ได้นะตัวนี้ธาตุดินที่บอกเมื่อกี้ Super Fusion ครับโคจอกว่าไอ้นี่ไม่เห็นนานมากนะไอ้จอกนี่โอ้โห จากยุคสมัยไหนอะยุคสมัยเทียบ ที่ยังไม่มีอิมเปอร์ที่อิมเปอร์เป็นดูแบบดูไร้สาระไอ้จอกนี่เก่งมากนะแบบว่าเป็นใบช่วยใน gate อะใช้ปุ๊บใบมอนหนึ่งตัวแล้วก็พลังเพิ่ม400นะเอาไว้เล่นกับพวก บาบาทอสบาบาลอสใช่น่าชื่อบาบาลอสที่เป็นสิงโตอะไรเงี้ยแบบเป็น anti-meta เมื่อก่อนนะ ชี้ดาบครับ อันนี้ Memento ปาร์ตี้ โบนแบ็กโบนแบ็กที่ตอนเล่นก็ไม่ได้ใส่นะ ฟิวชั่น3ครับแล้วก็กอบบินไบเกอร์ไอ้สเปซ3ดาวใช่ไหมทีวีมอนสเตอร์1ตัวสเปซกอบบินอ๋อกอบบินมอนสเตอร์คือคนนี้มันไม่น่าจะได้นะแต่มันก็ได้เฉยเลยนะเพราะเป็นคนเป็นเวทที่ support แก๊งกอบบินใช่ไหมล่ะ ถัดมาก็เป็นอิมเปอร์ครับอันนี้กับดัก negate ป่ะหรือทำลายเป็นทำลายนะ negate คือใบนี้ เอ็กต้าก็ อันนี้ใส่มา super fusion นะไซเบิร์ดมอนสเตอร์กับลิงมอนสเตอร์เอาไว้สู้กับพวกไอมาริสน่าจะได้นะเพราะแบบมันรวบทิ้งเลยครับเป็นไซเบิร์ดแล้วก็เป็นลิงด้วย จระเข้ครับ อันนี้เป็นพีเดแพนมังกรนะแล้วก็พีเดแพนตัวใหญ่ไอ้ไม่ negate ก็ได้ปะถ้าแบบข้าม special monster จาก extra deck ในขาที่ control การ์ดใบนี้สามารถ negate summon ได้นะ มัน negate กี่ครั้งก็ได้ปะ เหมือนตัวนี้จะเก่งอะไรผิดอ๋อเธอละครั้งเนาะก็น่าจะพอได้อยู่แล้วมั้ง แต่ว่ามันฟิวชั่นใช้ monster มืด3ตัวป่ะถ้าฝั่งข้ามเป็นมาริสเนี่ยมันมืดทั้งหมดอยู่แล้วก็รวบได้ตัวนี้ง่ายๆเนาะ ถัดมาก็เป็นการเรียกคีเมล่าครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะ โคทอกเกอร์ครับมีคอชีฟ พีเดแพนงูแล้วก็โคทอกเกอร์ บอลเรวกาตัวนี้ก็ไม่ค่อยคนเล่นนะสุดท้ายก็เป็นไฟวอลตัวหัวหน้านะซิงคูไลตี้ครับไม่รู้เรียกยังไงเลยนะก็ปานี้ครับผมสำหรับ deck ไอซอโซวันนี้นะครับสำหรับวันนี้